ผมนี่นะช่องนาจีนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จบคลิปครับ ไม่ล้อเล่นครับ ไป เราจะไป EP 2 ครับ แต่ว่าที่ผมทำไว้นะ ตั้งแต่ EP แรกนะ ผมที่ผมไปตกปลานะทุกคน
นี่มีคนนี้ด้วยครับ ไปครับ นั่งรถไปก่อนครับ นั่งรถไปก่อนครับ ไปกันเลย ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ติดตาม เยี่ยมหมายี่ขบ
ตั้ม
ไอ้นี่ มาเร็ว
เริ่ม
ต้องเลยนะ จะต้องปลาอะไร
เนาะ
ได้ไหมเนี่ย
บรรยากาศที่เดิมนะครับ
เหี้ย น้ำเยอะว่ะ เฮ้ย ขอโทษ ไม่รู้คำหยาบครับ เชี่ย ก็ตกกันเลย ลูกเขาบอกแล้วคำหยาบครับ โอ้ย
โอ้ย ไอ้ยาวางน้ำวน วางน้ำวน
นี่ถ้าลูกน้ำไม่ได้ตรงนี้ก็เลยนะ
เอามาเลยพี่ ไปมา ไปมา มาเลย เอาดู ไปมา
มึงสู้ไปเลยกัน
เอาเลย เดี๋ยวมันจะด่ากูใช่ไหม ไม่จะด่ากู
เอาออก แม่เรียกว่าเลย ในลูกเทต้องปลาไหลไป
จุดนี้เลยครับที่จงปลาไหลไว้แต่ <laughs> หายนะครับ
ปลาไม่แดก
จุดนี้เลยนะครับ ไหนตรงไหนวะที่ไม่รู้ ไปต่อครับ ไปดูครับไปตรงไหนดีครับตรงตอนนี้ คือแบบขยะหายไปหมดเกลี้ยงเลย
ปลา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 
นะวะ ไอ้ย่าวังน้ำวน วังน้ำวนครับ มึงไม่ได้เป็นวังน้ำวนหรอกเอาไป
อร่อยที่ได้นี่
วังน้ำวนเจ ตัดไปเลยนะ ขออนุญาตตัดไปตอนนู้นเลยนะครับ1 2 3ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
หาไม่ไปครับปลาไม่แดกเลย
มาเป็นเด็กเลยครับ
เราจะไปไหนกันต่อครับ
เราจะไปซื้อเราจะไปไหนต่อครับพี่ดู
ซื้อขนมครับ
ไปซื้อเสร็จไปไหนครับ
ไม่รู้ครับ
วันความคมวันนี้นะครับขอพี่ยูหน่อยครับ
ไม่รู้ครับ
เอาพี่รู้ครับ
หลับ
เร็ว
อะไรกันนะคำคมเดี๋ยวผมดูเลย
ความคมความรักความรักของเธอ
อะไรให้เรียกหนูใช่ไหม
ให้เรียกคุย
ถ้าคำนี้อยากเรียก
มึงอย่าเดี๋ยวบิน เดี๋ยวไอ้นั่นไอ้รถไอ้นั่นปีดเลย บรรยากาศนะ
เรา ตั้งนี้ไม่แต่มานี่
ไม่มี
ฮะ
นะ ตัดไปตอนที่จะไปซื้อขนมเลย1 2 3ขอตัดไปนะครับ